ครับทุนลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับมื้อนี้ก็พา ทีมงานนะครับ มายังเมื่อ มาหากินข้าวปลานะครับหาอะไรเงี้ยหา
มาอะไรเงี้ยครับมาอะไรเงี้ย
เนื้ออยู่เนื้อกินกินข้าวนอกบ้านนะครับคุณ
พาสาวเหลียวมาอะไรเงี้ย
นะครับ
พาสาวแหล่มาไล่แย่
อันนี้ครับ ช่างเชษ กำลังก่อไฟนะครับผม พี่น้องนี่
ก้อยแย่
ก้อยแย่นะครับ สาวแหละ สาวแหละก็มานะครับมีแกงหน่อไม้พร้อมเด้อพี่น้องเอาหน่อไม้อยู่สวนละมา นี่ครับหน่อไม้คั่วแล้วก็แกงแป๊บเดียว อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะครับ มีบักแตง
เด็กของเราเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นมะปลาซ้อมเดียวสิอ้วนนี่นะ เป
นั่นดีเงามันนะ
ิ ด อันนี้เขาเรียกว่าโชคกันนันนะพี่น้อง
แซ่บมันบ่สม
ของอยู่ของกินของบ่อึดบ่อยาก มีหน่อไม้พร้อมนี่เดี๋ยวที่แกงให้พี่น้องเขาเบิ่ง นะครับแล้วก็ สิผัดกะเพราเนี่ยเด้ เนี่ยครับเนี่ย ผัดกะเพราอ่ะ ผักอีตู้เนี่ยนั่นนะโอ้ย นี่จะเป็นน้ำดอกไม้
อยู่มาหาอยู่ในปานบ่มีเนาะ
นี่
โอ้หาบ่เนาะ
นี่ดับข้าวมาแล้ว
คุณแก้ว
เกี่ยวปุ้งหน่อย มามี เกี่ยวนี่เกี่ยว
บักทั่วบักมีเบิดเด้อพี่น้องเด้อ มาโขกมาปลาเขาจะลืมเด็ดขาดมีมีบักเตียงหดสองถุงว่ะ <laughs> ดึกเขาครับนี่เด้เครื่องลาบเขาก็มี นะครับ มีหอดนักเกียเดี๋ยว
มาตั้งกันหลัง
โอ้เงี้ยตัวนี้ พี่น้องพี่น้อง
เอาลิ้นลิ้นให้เพิ่นก่อน
นี่เขาที่ขวาคือเขาที่หยังนี่
ต้นไม้เพิ่นนะ
ขวาเด้ผัดเผ็ดเงี้ยเนาะ
บอกเพิ่นนะเดี๋ยวเพิ่งวางยาให้มีผิดมีพลาดเด้อ
เออ บอกเพิ่นเด้อที่เอาเพิ่งหลวงอ่ะ เพิ่งหลวงพี่น้องไปพ่อเพิ่งหลวงมันนี่
เอาเพิ่งวางมารอบนี้เดี๋ยวเพิ่งวางนี่
กินข้าวอิ่มใจเย็นเนาะนอนเว้นจากตื่นเด้อ เตียงโอ้หลายอย่างหลายแนวพี่น้องนะครับ
หลายอย่างคนจะเฮ็ดหยัง
จังหวะอยู่เด้อ อันนั้นครับกำลังเส้นไหวเจ้าที่เจ้าทางให้มันหมันก็นี่อีกมื้อนี้ ผู้ดังไฟเป็นไงเนาะ เกือบไปเสียสละจักกันวิ่งก็ได้ดอกเช็ด
มาตอนนี้ลูก
มาลูกน้องกลางให้
เกือบเกือบ
มากินตรงนี้
นะครับเป็นโคก เป็นโคกหลวงอ๋อนกเองก็ตัวใหญ่เลย โอ้ยไหลกาแต่บ้าง นะครับเป็นโคกเลยพี่น้อง
เอายัง
มาบรรยากาศน้ำกัน
ย้อยย้อยใช่ไหมนะ
นี่
สองอ่ะมาสองเด้
เดี๋ยวนั่นเดียว
เอา มีสองกระเซียนี่เพียงแต่ที่พูดเตรียมเองนะ อันนี้คือน้ำปานะ หรือน้ำศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
ฉันยกมาอันเดียวเนาะ
นะครับกินแล้วผู้ใดเป็นทุกข์ก็เศร้าทุกข์นะครับ
ไว้ถูกคัก
รอ
<laughs>
คักเขา
ถูก วิ่งทุกกุกะ
แม่งอีอ้วน
ปั๊บชี้ปั๊บชี้
กิน
ถอนถอนถอน
นี่ โอ้ยกินน้ำไม่เด้อแบบนี้นะ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องต้อนน้องต้อนพี่ ว่าสันว่ากล้องเขาเขาสองกล้องเรียบร้อยเบิดพี่น้อง
เอาดูบรรยากาศในวิวนี่
นั่นแหละ
ไม่เขียว
มันเป็นทีโคกโคกหลวงเบิดเด้อครับพี่น้องข้างล่างแม่นเบิดเด่นพุ่นน่ะไปฮอดนวลพุ่นผู้ใดคือว่ามัก
ลูกไง
อันนี้มันอยู่ใจกลางมันเด้เมื่อ
เอาอยู่อ่ะ
กลางหลวงเอ้ยกลางเด้
ปุ่นยังไงใจกลาง
แม่นบ่
เนี่ยอันนี้เอามาดันใจ
เขาเจ้ามาบุกลุกเห็ดปลาอยู่คงอยู่ค้านะครับ ที่นี่เขาเขายึดขึ้นเบิดแล้ว
ทำดีๆลูก
อันนี้ห้อยห้อยผู้ใดปลูกยังนี่ปลาปลามอนเด้เนาะ อันนี้มันบ่เป็นหยังของเกษตรกรนะ
แต่ก่อนปลูกมอน
อืม พุ่นนะครับโคกหลวงลงฟังพุ่นก็มีอีกนะครับ ขึ้นมาฮอดพุ่นละ
อืมโอเค
ตามเห็นเรามา
อืม
มันต้องมึงมึงมาครับ
นะครับดังไฟ ทุกนั้นไปทางใดเบิดล่ะครับเตย
อืม
นะครับ คนน่ะอีจอนน้อยกับมามาหน่อยกับมาน้ำแต่บ่เป็นสัตว์จักตัวพี่น้อง อะไร
มันชื่อว่าจิ๋ว
ดูดิ กินอะไรข้าวอะไร
ข้าวเหนียว
เปิดข้าวเหนียวเถอะลูกเปิดให้ข้าวเหนียว
นี่ ไหนดูสิ
เปิดข้าวเหนียวโชว์ข้าวเหนียวหน่อยค่ะ
สวยไหมสวยไหม อือหือ
นิ่มๆหอมๆกระบอก
ดูนี่นะหนูสามารถสามารถกลายเป็นหมา
โอ้ขี้เดียดไทยเด้อ พวกน่ะมาปอกหน่อไม้เพียขวาหน่อไม้ ไอ้อ้วนนี่เสียนนี่เฮ็ดหยังกินก่อนขั้นแรก
แล้วนี่ที่ตำพัด
ผัดกะเพราก่อน เขาต้องขวดหน่อไม้ก่อนนั่นเด้อ
พ่อแก่กิน
เออเขาต้องเฮ็ดเมนูหน่อไม้ก่อนด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะซับปอกให้
เดี๋ยวบ่ทันได้สับอยู่
อืม
พ่อเท่าแก่
ตำตำใส่
ครับ
กินอะไร
ถ้วยไปซื่อ
มาน้องใหม่มา
อันนี้กินน้ำ
เอามีดมาเขียน
เปล่า
เดี๋ยวบ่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 ต้องสับเด้อให้ปาดเป็นแว่นเป็นแว่นเออเป็นชิ้นบ่แม่นว่าสับเด้อ
ชิ้น
พ่อเท่าแก่
เอาพี่น้องเนาะค่อยเบิ่งกันขัวนะครับขัวหน่อไม้ นอเดียวจบเลย
เขียนหน่อไม้เขียนแล้วก็เอาข้าวเหนียวก็หน่อไม้ไปให้เมียเจ้ากินนั่นเด้อ
โอเค นะครับหน่อไม้กิมซุ่งนะครับ
เดี๋ยวบอก
นะครับ
แม่นะ
ขัวหน่อไม้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อจะขาวนะครับ เก็บบรรยากาศนะครับ กินข้าวปลากัน นะครับตำอย่างดาวนางเซ็ตนะครับตะไคร้ พริก นะครับ
อย่าบอกน้องแปลพึ่ง
ซิมได้เหรอเดี๋ยวนี้ซิมได้เหรอเดี๋ยวนี้ อืมนัวครับ เดี๋ยวรอให้เดือดแล้วก็ใส่ข้าวคั่วนิดๆแล้วก็ใส่ผักอีตูกินได้ครับพี่น้องนี่เห็นบ่ แซ่บแล้วตำนี่ นัวพร้อม น้ำปลานิดๆฝั่งนี้ก็จะเป็น เฮ็ดยังกัน เพื่อน
พริกปลาหวาน
เอามาเบิ่งดูเปิดยังกันแดงๆเรียงๆ
มะม่วงน้ำตาลปี๊บ
แม่มันบ่หวานฮอดโคราชบ่
นี่แหละ
อันนี้ได้วัน
ตำบักเตียง
ไหนดูสิ อันนี้คือบักแตง ไปตูมันมีคนเด็ดให้อยู่โอ้ยแหวน
ผู้ช่วยบ่ไหวเนาะ
เนาะโอ้ยสายดีป่ะ นี่ท่านพ่อครัวเด้อจะรับโลก คนเนี้ย
เจ้าก็บ่บอกเนาะว่าเด็ดให้ข่อยแน่
ผัดเผ็ดจักถ้วยหนึ่งเด่นเอาเอาย่างเลยเด้อย่างเลย ก็บอกอยู่เลยแล้วมันนี่ อันนี้ก็ผักอีตูนะครับน้องผักคุณตูถ้าอีตูมันน่าเกลียด พูดไม่สุภาพ อันนี้กำลังตำบักแตงกันป่ะนี่
ตำบักเต
คือไปเห็ดเครื่องอันนั้นก่อน
เพื่อนหยัง
เครื่องผัดเผ็ดก่อน
เอานั่นเด้
เออละละตำบักแตงเนี่ยเฝ้าเขาให้มันผัดเผ็ดเขาจัง
แม่นบ่ทันได้ตำเดี๋ยวนี้
เออ
เขาจำเคียงไว้
เออ ว่าที่แกงบักแตงกันมันคือที่หลายเมนูเถอะ
มันหลายอย่างเดียว
เนาะ ถ้าแกงบักแตงเองครั้งนี้
เฮ้ย แกงเลย
รสชาติ แกงครับเดียวได้ละคันที่กิน
เอาไว้ก่อน
อืมเอาไปก่อน บรรยากาศพี่น้องทุ่มไปขุดก็ไปขุดต่ออีก
ผู้ใดอยากลาบก็ลาบพี่
เออแมนแมนลาบลาบลาบพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเห็ดสองเมนูเลย
ลาบลาบก่อน
เดี๋ยวเห็ดสองเมนูลาบพร้อมขัวพร้อม ที่ลาบจักสามสี่ตัวนี่แหละพอ
กินคนเดียวตีสามสี่ตัวน่ะ
เอาไปหั่นลาเดี๋ยวเขาจะไปใส่เองดอก เออ
ปอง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 ฉึง
ขัวอีกเออเต้ยเอาอีกได้ที่ลาบไปกินน้ำได้ที่ลาบพร้อม
เดี๋ยวมันไม่ตายมันนะ
อืม
เราทำอะไร
เอาเด้อนะครับเริ่มไทยไปน้องเบิ้ง
แกะแล้วแกะ
นี่เอาหัวมาด้วยชิมด้วย
โจ้แล้วโจ้แล้วโจ้แล้
ใช่ป่ะ
ว
เออคนเลยเอาเปลี่ยนหมอไทยหมอเอาหมอเอาหมอสะอาดมาเอาหมอสะอาดมา ต่อไปจะเป็นเมนู ขัวแง
หัวเนี่ย
นี่รัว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 อ้วน
โอ้ยแสบแสบแอะเอ้ยน้ำลายแตก
อะไรเลย เทบึมเทบึมเออเขาบอกได้เอาฝามาน้ำเอาอย่างปีนได้มัน
อาจารย์ปิด
ท้ายหมอพ่อน้องพี่น้องมันดีหมอดำ
อืม
พี่น้องเอ้ย
อืม
คัก เป็นไหนบอกแล้วเขาป้า
อืม
เบิดสัตว์ โอ้ยบ่ดอกกระได
อืม อ้าว
บักม่วงนั่นกระไดเอา กินบักม่วงให้พี่น้องเบิ่งดู
ปวดอ่ะ จิ้มดูจิ้มดู
เอาชิมดูแอะ
น้ำปลาหวาน
ปลาหวานดิ
เฮ้ยขอกินหน่อย มาเลยค่ะทำไมนี่
ใช่ปะ มาชิมเนี่ย ไก่ต้อว่าไงอ่ะ ใช่ปะแจงน้องใหม่ไอ้ เบิดสัตว์ปะ
อร่อยอ่ะ
ต้องมีกับแกล้ม
เขาอีกกับเขากำน้ำเขาก็มาเอาเพิงหลวงต่อเลยพี่น้อง พุ่น ทั้งใหญ่อีหลี
เอามาให้กัน
เพิงหลวงนะครับพี่น้อง เอาเอาให้มัน
ยั่วใหม่
เห็นบ่ครับพี่น้องหางดำๆนะ เพิงหลวงเด่นเห็นบ่ มาหากินของเขาปลาพ่อแนวกินหลาย
หาใหม่ๆมาสุมใส่
เอาเอาไปใหม่มาเอ๊ะเอ๊ะไปใหม่มา ไปหาเอาไม้ยกขามา
อย่างนั้นอย่า
พี่นาเขาไปไหนหามันไหม เจม ไฟมันดับไปนั่น
น้ำเลย น้ำงาน้ำมา ฮะ บัวมาตีเลย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม พวกนั้นมันแตกพวกนั้นเพิ่งหลวงอ่ะเร็วๆเอาลงมาถูกไหม นั่งคอยติดตามเบิ่งพี่น้อง
น้ำน้ำน้ำ
ก็ไอ้บอกว่าเป็นหนามเมียแตกหางแล้ว เอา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 ไฟอีก พวกน่ะพี่น้อง หางอย่างงามเลยครับ แต่ว่าเมียนก็หน่อยเด้ มีน้ำหวานบ่เมื่อมัน
น้ำหวานเค็มด้วยนะ น้ำหวานเจี๊ยบเลยพี่
แม่มนี่หวานเจี๊ยบบ่ ขึ้นไปเยอะขึ้นไปเยอะซอยกัน
เดี๋ยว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 
เอา ไปแม่เกือม ขบเพิงแล้วขบเพิง เอาขบเพิงไปเขา
เอาเลยปาดเลยมาอู้จะไม่ได้กินเลยคว้ากินหน่อย
หางบักงามเลยว่ะ
เอาเพื่อนนะ เอาเลยพี่ พี่ปาดเลย
ปวด ปาดใส่คูดเตะเขาเขาปาดทีละเครื่องแม่นบ่
เดี๋ยวจานกัน
เอาดาวมันก่อน แม่เบิ่งหัวน้ำหวานมันสามโลบ่ เอารถไว้รถไว้คนตะน้ำเพิงอ่ะ โอ้หลุดหลุด ปืด ตก ใส่ถังใส่ถังตก บ่ต้องหับบ่ต้องหับเปียว เปียวเปียว
อันนี้นะยังไงนี่ปาดเลยปาดให้
ปาดใส่ถังเลยตอนนั้นน่ะ
บอกกูหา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 หมองหอยคู่เมื่อ หาหมองหอยคู่ บ่เสียกไปไปเบ้ยน้ำเบ้ยเสียกมัดไหม แต่น้ำเพิงยายหลุดเด้อแต่น้ำเพิงอ่ะ โอ้ใส่ด้วยใส่ด้วย โอ้มันบ่มีแม่ตัวนี้ มันมันจะสั่งมันจะสั่งพึ่งหลวง หอยไว้ก่อนเปียงหัดจากมัดไว้เอา โอ้ย หาเสียงมัดกันกูถังไปก่อน มึงน้ำกันพี่น้อง
โอ้ดับไฟด้วย
เอาปวดไฟขึ้นอีกละ ไปดับแม่หำ ดับอีกดับดับเลย ตบตบ
ยกไฟเข้ามาเด้อยกไฟเข้ามาเด้อ
ยกไฟกันไปฮะ ไฟดับเหรอ
กบเพิ่งเด้อกบเพิ่งเด้
กบเพิงใหญ่ขึ้นไป ปาดปาดกีแล้วก็ตบลงคู่ถังกันเลยเมื่อ เอาไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง มันแม่นบ่มันมันใหญ่กว่ากูถังกูเดียด ปาดเอาเถอะน้อยเบิ่งเมืองคนละเครื่อง แม่มึงมันเขียดพุ่นน่ะโอ้ยเร็วอีกกันเดียว นักกดหยุดพอลงมา <laughs> แม่พี่น้อง ไปไปที่นี่
เอาอีกนะขังเลยนะ
บอกว่าไปหนังว่าไปหนัง
วันอดคน จะพากูเพิ่งลงไหม
กบเพิ่งเอาขึ้นไปเยอะ
เอาขึ้นมาหับคนหนึ่งเร็ว
ไปไปไป คบมากัน
มาหับเร็วเร็ว
ไปครับไปไปไปแง่ขบเพิ่งกันหนึ่ง
เอากูเพิ่งมาแย่คือ
คนคนหนึ่งแง่ขบเพิ่งคนหนึ่งขึ้นไปครับกูถัง
เอากูเพิ่งมาแย่
เชียร์เชียร์ขึ้นไปขบเพิ่ง
เอากูมีคนมาแย่กูเพิ่งขึ้น กูเพิ่งไหมเร็ว
เชียร์เอามืออันมีดวางนะแง่หล่นมาต่อดอก แง่ขบเพิ่งขึ้นไปใส่หาง
แย่กูเพิ่งขึ้นมา
แง่ขึ้นไป ไปไหมเกือมึงบอกยาหนังไปยังพุ่นเปียวพุ่น เอาลงมาเออละ เมื่อเมื่อแง่ขบเพิ่งไว้
แย่เพิ่งขึ้นไป
เออพี่น้อง เอาเงินลงมาสินี่ เอาให้เขามามาเบิ่งไว้สินี่ ว่าพี่น้องรุ่นรุ่นกันนาทีละว่าเป็นหาโลมันมาครับ ไอ้ดู
เต็มหมอก
เปิดมันว่าเป็นหาโลดอก มันมันใหญ่ปานนี้ตัวเนาะ เปิดพี่น้อง อยากบอกอยู่ ทักอ่อนโยนเลยวะพึ่งหลวง อีหลีครับ คัก
เอาเอาดังเอาดังเอาดัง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 นะ เอาล้างมันเลยเอาเนี่ย เอาไปเลย นั่นนะ ตกอยู่นะ
เอาไปกี้เอาไปกี้
ไปย่าง
ดับไฟตัว เปิดคู่ทางหนึ่ง นักอ่อนโยนเลยพี่น้องประมาณน่ะบ่อยู่ดอกหาโลหลายกว่าหาอยู่ นะครับย่างนะครับ อันก็เป็นเมี่ยมนะครับหาเจ้าอยู่นะกินบืด ว่าจะหา แต่ฮอดบ้านนี้อยู่พี่น้อง
ความดันขึ้น
โอ้ยอย่าบ่าวตัวโรงพยาบาลอยู่ไกลอยู่เด้
คนยีโต๊ะกันหน่อย ล้วนหัดชนคากันวะ
ใครขึ้น ใครขึ้น
จองก็ดีเลย
บ่าวเตยกำลังเฮ็ดอิหยัง
เก้าเก้าที่ครับเกียรติครับ
ซับแง่ครับซับแง่ ขวาครับ
แง่แง่เฮือหนู
แย่ครับ
แย่
วันนี้เมนูขว้า
เยี่ยมมาก
แย่มากๆวันนี้
เยี่ยมมากเลย
แย่มาก
แย่มากๆนะครับ
แย่น้อย
วันนี้แย่แย่มากมาก
แย่น้อย
กำลังซอยบักม่วงเอาเอาน้ำดอกไม้บ้านแหวน เอาน้ำดอกไม้ได้มื้อคืนมันไม่น้ำดอกไม้
อันนี้แนะนำดอกไม้
ใช่มันมื้อคืนมันบ่ค่อยเปรี้ยว
ที่มันเนี่ย
อืม งามด้วยพี่น้อง
เมื่อคืนมันออก
อันนี้อัน
ดูดูดู
เปิด
อร่อย
ใช่ป่ะ ปาดของแท้ ถ้าเขามีใบตองน้ำแม่งคักเด้อวัน อันนี้คืออันผึ่งผึ่งหลวงเลยเนาะ ผึ่งหลวงใหญ่พี่น้อง
แม่กิโลนึงนะ
เอาวันเปิด
อะไร
คนแพ้กินไม่ได้คน โอ้ยจะกินเด้อน่ะจะกินเด้อผู้ใดแพ้
บวมตึงเลย
เปิด
ลองชนะ ผู้ใดชนะ
มันคือหอมมาเด้อวัน
ลูกพี่แพ้ว่าขันลูกพี่แพ้กินนะ
ลูกพี่อยากกินนะ เท่าแกอยากกินเด้อ
ไหมแล้วเต้
หมายไป อีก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  ทดน้ำพร้อมเออพอพอเออจะได้ทดน้ำ
ปลาได้บ่น่ะ
มันรวด ขั่วผัดเผ็ดนั่นป่ะนี่ ผัดเผ็ดอืม
เอาน้ำผึ้งใส่หน่อย เอาน้ำมันน่ะ
ผัดเผ็ดพี่น้อง
อืมมันว่ะ
แซ่บดีป่ะ เบิดแล้วกูว่า กินนะครับ เอากินด้วย
อืมอร่อย
เออแซ่บแซ่บ
มันหอมเลย
ดาวบอกอยู่พี่น้องมาครับมามา มื้อนี้
อันนี้อันลูกมันนั่นป่ะ
ลูกมันครับลูกลูกลูกนางผึ้งหลวง
ผึ้งหลวง
อ๋ออันนี้แม่ลูกมัน
มันมันเถอะวะ
มันเตียบตัวละเนาะมีแต่มันแหละเนาะ
นี่ติคนปีน
เนี่ย
นี่อะไรเบื้องหน้ามันปีนมานี่ปลากอ้วนๆนี่แหละ
หวานเจี๊ยบ
<laughs> พวกน่ะป้อนอุ้ย
อร่อยไหม
สุดยอด นะครับ เสร็จสับเรียบร้อยทุกอย่างเต้ยอันนี้เรียกอะไรอะไรนี่
ไปนั่งมานั่งบนนี้ ตรงนี้เขาจะนั่งกินข้าว
เอาคุยคุยหน่อยคุยหน่อย
ลาบแง่ครับลาบแง่
ขอรองเท้า
คุย เอฟซี ดูหน่อย
นี่ครับลาบแง่ครับผมมาพี่น้องผมอ่ะ
บักทั่วอยู่ไหนบักทั่วเฮาบักทั่วภูมิเฮาอยู่ไหน
เอานั่งลงนั่งลง
เอาบักทั่วภูมิพันธุ์ขาวพี่น้องเด้อ
ตรงนี้เขาคนอื่นมันไม่ร้อน
นะครับพันธุ์พื้นบ้านนะครับมีจำหน่ายได้ที่สวน paitoon18022527นะครับ ชุดละสามร้อยหกสิบบาทนะครับนี่
จับครับจับมามา
นั่นครับแกงหน่อไม้หน่อยแกงหน่อไม้หน่อย นี่มันเนี่ยแซ่บๆตำบักแตง รสชาติ ขาดยังแกงบักแตงม้วนอีกบ่
พอแล้ว
นะครับ กินข้าวปลาพี่น้องมามา มาพี่น้องมากินของกัน ถ้าประมาณก็พอแล้วนนเอ้ย
แก้วหนึ่งเด้อล่ะ
โอ้ยบอกคำหนักทีเลยว่ะ
มานั่งลง
อืมเจ็ด กิน ข้าวจก
เอานั่งลง
มามามา
กินข้าวกินน้ำเฮา ปลาก็ได้หลายเด้
ก็เป็นลมเลย
โอ้ย
เตยขอน้ำพริกปลาหวานเด่น
มาคุยเติมอีกเลยนะ
ขอบคุณครับ
อันนู้นขวากับลาบนี่ใกล้จานเอากวาดทุบเอาเนี่ยกวาดทุบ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 นี่นะ
ขอเอาขอเอา
ก็เอานะ
เขาขอเอาเตือ
มามามา
นะครับบรรยากาศ
มา
นะครับมากินข้าวกินน้ำกันครับ
ไรแย่เหนื่อย
เจ๋งทำไมอะเสียบ
ใช่ป่ะ
แซ่บเด็ด
ครับ
มันอันขาดว่าว่าไอ้ลืมไปนั่นไหมลืมไปเอาอันผักขาไหม กำลังไปยางไปเอาผักขาล่ะไปเอาน้องใหม่ก่อนลืมผักขา ลาบแง่พี่น้องลาบแง่ นี่ลาบแง่สุดมันหลายๆสุดยอดมาก
แย่มากเลย แย่มากเลยนะเรา
แย่มากเลยเราตำบักแตง
เอาเจแล้วหัวดื่นนะ
อันนี้เอา เต้ยผัดเผ็ดกะเพรานะ
เอายาไปทางเจนี่นะ
แต่ว่าลาบแง่ที่ขายดีกว่าหมูเดียวตรง
นี่นี่ร้องเหมือนตำมือออกตำมือตำมือ
ให้เบาเตย บ่ ถ่ายวิดีโอลงคอนเทนต์เนี่ย
มาพี่สดชื่นเข้ามาไหนเข้ามา
เอามา ให้เป็นลม
มา
มามามากิน
มาเร็ว